มาปิดท้ายที่คลิปนี้กันหน่อยนะคะ เป็นความคืบหน้าของทางประชาชนแล้วก็กำนันในพื้นที่ที่เกาะช้างนั่นเองค่ะ ที่จังหวัดตราดนะคะเขาก็พร้อมด้วยผู้แทนหอการค้าจังหวัดตราดมีหนังสือร้องเรียนต่อผู้ตรวจการแผ่นดินจากกรณีที่ประชาชนได้รับความเดือดร้อนนะคะ เรื่องของไม่มีเอกสารสิทธิ์ในที่ดินจำนวน 634 ราย สิ่งที่ทางผู้ตรวจการแผ่นดินดำเนินการลงพื้นที่ตรวจสอบในเรื่องนี้ ก็เพื่อที่จะหาแนวทางในการที่จะช่วยเหลือและก็แก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชน เดี๋ยวเราไปติดตามความคืบหน้าในเรื่องนี้จากคลิปนี้ค่ะ
ตอนนี้ผมไม่มีที่ทำกินแล้วครับไม่มีที่อยู่อาศัยแล้วครับเพราะโดนตัดระยะ
ที่ของแกถูกประกาศทับจาก ธนารักษ์และก็ทหารเรือ ทำให้ออกเอกสารสิทธิ์ไม่ได้
นะครับถ้าแจ้งจดชายเขาหรือเขานะครับจะมีการตัดระยะ นะครับทำให้ที่ดินดังกล่าวนั้นนะครับอุทยานจับกุมอีกครับทั้งที่มีสค1
เอกสารสิทธิ์สค1ของคุณครูไปทับซ้อน กับเขตอุทยานแห่งชาติเกาะช้าง
เป็นชาวเกาะช้างโดยกำเนิดค่ะ มีสวนยางค่ะ เป็นที่ทำกินแต่ว่าต่อมาอุทยานประกาศทับ
ทุกวันนี้ก็มีจะหนักขึ้นหนักขึ้นตรงไหน เมื่อก่อนเป็นของทัพกองทัพเรืออย่างเดียว แต่พอณปัจจุบันอุทยานมาประกาศทับเข้าไปอีก ทหารฟ้องสู่ก็ทหารเสร็จต้องไปสู่กองทัพเรือ เอ๊ะต้องไปสู่อุทยานอีก คุณผมก็ตั้งคำถามให้รัฐบาลอีกนั่นแหละ แล้วคุณจะเอาพวกผมไปไว้ไหน
ประชาชนในพื้นที่เกาะช้างจังหวัดตราด ได้ยื่นเรื่องขอให้ผู้ตรวจการแผ่นดินแสวงหาข้อเท็จจริงและแก้ไขปัญหาที่ดินที่ไม่สามารถออกเอกสารสิทธิ์บนพื้นที่เกาะช้าง ซึ่งมีกลุ่มประชาชนในพื้นที่กว่า 500 ครัวเรือนจำนวนกว่า 1,000 รายที่อาศัยในเกาะช้างมาก่อนมีการประกาศเขตอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะช้างและเขตห่วงห้ามเพื่อใช้ในราชการทหารได้รับความเดือดร้อน
เกิดพ.ศ. 2490 2490 อยู่ตั้งแต่เกิดอยู่ตั้งแต่เล็ก
โรงเรียนวัดวัชคามคชทวีปได้ก่อสร้างมา 78 ปีแล้วค่ะ โดยได้รับพระราชทานนามจาก รัชกาลที่ 5 เมื่อพ.ศ. 2427 ค่ะ ซึ่งเป็นการแสดงว่าโรงเรียนไม่ได้อยู่ในเขตอุทยาน
ผู้ตรวจการแผ่นดินได้จัดตั้งคณะทำงานลงพื้นที่แสวงหาข้อเท็จจริงและร่วมประชุมหารือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อพิจารณาดำเนินการแก้ไขปัญหาที่ดินบนเกาะช้าง
ขณะนี้นะครับสปตชนะครับร่วมกับกระทรวงมหาดไทยนะครับโดยกรมที่ดินหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับกำลังศึกษานะครับรูปแบบใหม่ของการพิสูจน์สิทธิ์นะครับแล้วก็การพัฒนาสิทธิ์เป็นสิ่งที่เป็นธรรมให้กับประชาชนนะครับแต่ภายในปีนี้นะครับประมาณธันวาคม 2567 จะได้รูปแบบเบื้องต้นซึ่งมากำหนดแนวทางนโยบายให้ใช้เป็นกำหนดเป็นมาตรการนะครับ เสนอคณะกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาตินะครับให้พิจารณานะครับว่าจะใช้รูปแบบที่เหมาะสมอย่างไรในการสื่อสิทธิ์ให้กับพี่น้องประชาชน ในการติดความเป็นธรรมสำหรับพี่น้องประชาชนที่อยู่มาก่อน แล้วในรูปแบบของการที่จะจัดที่ดินให้กับประชาชนนะครับ ที่อยู่มาไปแล้วก็ที่ดินของรัฐนะครับเพื่อให้ประชาชนอยู่ได้อยู่ดีมีความสุขในที่ดินรัฐต่อไปครับ
ผู้ตรวจการแผ่นดินได้มีคำวินิจฉัยและข้อเสนอแนะให้หน่วยงานของรัฐที่เกี่ยวข้องดำเนินการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนให้กับประชาชนในพื้นที่เกาะช้าง โดยให้เร่งรัดกระบวนการพิจารณากระบวนการในการพิสูจน์สอบสวนการทำประโยชน์ และตรวจสอบที่ดินให้แก่ประชาชนที่ยื่นคำขอเอกสารสิทธิ์ และเร่งปรับปรุงแนวเขตอุทยานแห่งชาติเกาะช้างให้ถูกต้องโดยเร็ว
ขอให้ช่วยชาวบ้านเกาะช้างด้วย
ผู้ตรวจการแผ่นดินเพื่อความเป็นธรรมของแผ่นดิน
นี่แหละค่ะก็เห็นปัญหาของพี่น้องประชาชนแล้วไม่อยู่นิ่งนะคะ แล้วก็ที่สำคัญการลงพื้นที่ไปก็ต้องไปดูว่าข้อเท็จจริงเป็นยังไง ก็ต้องสอบสวน แล้วก็ที่สำคัญทำยังไงให้ทั้งสองฝ่ายอยู่ร่วมกันได้ เพราะว่าฝ่ายประชาชนเองก็บอกว่าเขามีข้อมูลตรงนี้นะ แต่หน่วยงานในพื้นที่เองก็ต้องเป็นหน่วยงานที่ขับเคลื่อน แล้วก็หาทางออกให้อยู่ร่วมกันได้นะคะ